สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะกลับมาแล้วกับจอยหน้าจอ
และคอนเทนต์ T-Pop ของฉัน
เอ อมาที T-Pop ที่ใจ
ก็คือวันเนี้ยเรียกว่าเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าคือมันจะมีโปรเจกต์หนึ่งของ RS ก็คือ The Test of Time เป็นโปรเจกต์ที่เขา
อืม
co กับค่าย XOXOentertainment ก็คือค่ายของ 4EVE ATLAS อะไรเงี้ย
อือหือ
ว่าเขาอ่ะจะเอาเด็กในค่ายเขาอ่ะมาร้องเพลงของ RS คือ kamikaze เอามาทำใหม่ซึ่งแบบ
อ๋อ
หูแบบตอนเห็นอะหูมาก ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าทั้งโปรเจกต์เนี้ย
อืม
มันจะมี 10 เพลงแต่ว่าทีเนี้ยตือนเนี้ยมันปล่อยไปแล้ว
อ ม
3 เพลง
เออ
ก็คือ แปะปึ้งปึ้งปึ้งเป็นโปสเตอร์นะทุกคน แปะให้ด้วยนะครับพี่ตาต่อ แล้วก็
<laughs>
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหารูปให้ แล้วทีเนี้ย
เออ
ตอนที่วันที่เราจะถ่ายอ่ะเขาเพิ่งปล่อยโปสเตอร์มาอีก 3 เพลงก็คือ ตามนี้ป้าป้าป้า แปะให้ด้วยนะครับ
เออ
ขอบคุณครับ
<laughs>
แต่ทีเนี้ยเราจะมาชิมลางกัน 3 เพลงก่อนที่เขาปล่อยมาแล้ว
อืม
ว่า จะมีคนดูเราไหม
เฮ้ยต้องมีดี
คือเราอยากทำมากเว้ยแต่ว่าถ้ามีคนดูเราอาจจะทำได้โอกาสทำต่อแต่ว่าตอนเนี้ย3เพลงแต่เป็น3เพลงที่เราอยากดูมากก็คือ
เออ อืม
Atlas แฟนใหม่ แล้วก็VENITA ตกหลุมรัก แล้วก็น้อง
อืม
AHEYE น้อง TAD น้อง ERWin กับเพลง
แค่อะไรแค่อะไร
แค่เราว่าลืมไปแล้วเหมือนกันอะ
แค่อะไร แค่อะไรนะ
เปิดกันไปดูไหม
<laughs> เปิดดูเลยค่ะแค่อะไรกัน
เดี๋ยวเราก็ได้ดูพร้อมกันครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มที่แฟนใหม่ของ
เออ
ATLAS ก่อนเลยครับขอบคุณครับ
อ่า ไป
The Test of Time เริ่ม
ไอ้เหี้ย เปิดตัวเหมือนเบอร์เลสเลยอะเคยดูปะ ที่มันเป็นแบบบาร์
โอ้พี่จู
ว้าย
โอ้
ลาก
อุ้ย
คน หมีค่ะเป็นหมี น้องแทน
ERwin
น้องแทนคือเลิศอ่ะ
โหสูงมาก โอ
เขาทำเขาเรียบเรียงใหม่หมดเลยใช่ไหม
้
เราไม่แน่ใจว่าแรปแบบใหม่ไหมแต่ว่าเพราะเราจำเพลงเทียติดไม่ได้สารภาพเลย
อืม
แต่เพลงก็คือเป็นเพลงนั่นแหละ
แต่ฉันรู้สึกว่าเหมือนทำใหม่อะมันไม่เหมือนเก่า
อืมเรียบเรียงน่าจะเรียบเรียงใหม่เลย
เออ โอ้
น้องโตแล้วอ่ะ
น้องแทท
น้องโตแล้วอ่ะ
น้องโตจริงฉันเลี้ยงแต่เด็กๆเลย
โอ้โหน่ารัก
Nice
เลิศ
ชุดมันวิวับวิวับวิวับดีนะ
จริง
อืมชุดสวยนะ
อยากยืมอ่ะชอบอ่ะ
มา ที่เธอไม่เคยต้องการ ทรมานฉันเองก็พอเข้าใจ
เออ
เจ็บ
หล่อว่ะหล่อจนแบบมองตาค้างไปเลยตอนเนี้ย
แล้วไง
ทำดีนะเนี่ย
ใช่
เหมือนแบบเรียบเรียงให้มันเข้า กับยุคสมัย
ยุคสมัย
เออ
เออ
พี่แท็ก พี่โจ
โอ้
ม้วน
เลิศ
โห
พี่จูแล้วเหรอ
เชี่ยเท่ว่ะ
เพิ่งรู้ว่าพี่จูแล้วเขาปล่อยมานานแล้ว คือปกติพี่จูไม่ได้แรป แต่น้องแทเป็นแรปเปอร์อยู่แล้ว
เลิศ
ยาก
ทำไม
ฉ่ำนะคุ้ม
พื้นหลังก็ฉ่ำชุดก็ฉ่ำ
โห จริง
แต่งหน้าก็ฉ่ำ เลิศ
พี่เจษนี่ก็
หล่อ
เป็นคนจริงๆเป็นคนแบบธรรมะธรรมโมนะแต่ว่าเวลาลงบนเวทีคือเหมือนเจ้าชู้ว่า
อ่ะ
เขาหล่อมาก
ขอโทษเลย
เออใส่ตรงสายตาเขาใช้เก่ง
เลยอ่ะ
ใช่เรียกว่าแบบเป็นคนมีแสกกระเพียวแล้วกันเออเรียกเจ้าชู้ไม่ดีหรอก
อืมใช่ ทุกคนเสียแอปเปิลสูงกันมากเลยค่ะ
<laughs>
ถล่มทลายไปแล้วตอนนี้ เออ หล่อว่ะ
ฮูดน้องปักปะเนี่ยคนอื่นเขาวีบัฟหมดเลยนะ อ๋อวีบัฟอยู่เออเวฟเวฟ
วิบสุดค่ะ ใครไม่วิบคือไม่ได้นะ
ปักยับ
งานปักอันเลื่อม
เอองานปักงานเลื่อมอ่ะ
โอ้ยตายแล้วลูกอย่าแหวก
ติดกระดุมหน่อย ติดกระดุมให้น้องหน่อย
เออ
นายเก่งจังวะ นายคือเราจะรู้จักแบบว่าเขาแบบเป็นแบบ dance ใช่ป่ะแบบ main dance แต่เขาจริงๆอะเสียงเขาก็พอเขาเมื่อกี้เขาแรปอีกอะแบบ
อืม อืม
<laughs> นี
เสียงเขามีเส่น่ห์
แต่มันไม่มีแฟน
เออ
หนูมีแฟนแล้วเหรอลูกน้องแพท
น้อง
เฮ้ย
น้องยังเล็กนัก
น้องยังเล็กมากนะ
<laughs> น้องยังเล็กนัก
ที่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าแบบไปจีบสาวหรือโดนสาวจีบแบบแพทจะเป็นคนโดนหลอกใช่ปะ แพทจะเป็นคนที่แบบต้องโดนสาวหลอกอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือน้องแพทอะซื่อมาก
เออ
และเนี้ยตลกมากคือเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นอ่ะเขาจะปล่อยคลิปเนี้ยแต่ว่าตอนนั้นเหมือนมีเกิด delay ขึ้นอ่ะ
เอา
แล้วเหมือนน่าจะเป็น ERwin มาแบบว่ามาโค้ดแบบว่าแบบแป๊บนึงนะเคลียร์กับแฟนเก่าอยู่
โอ้ย
เฮ้ย
<laughs> เพราะ
เลิศ
ก่อนจะได้ดูแฟนใหม่ต้องเคลียร์กับแฟนเก่าก่อน
อ่า
เออขำมาก
โอ
เฮ้ย
้ เรียบเรียงดีนะเข้ากับยุคเข้ากับสมัย
จริงจริง
แฟนใหม่ฉันเห็นเขาไปโชว์เลยอ่ะแบบ
เลิศ
จริงเห
คนน่าจะกรีด
เพลงเนี้ยเหรอ
รอ
การ์ดกันใช่เอาไปโชว์เลย
อุ้ย
เอาไป
อ่ะ
อิจฉาอยากดูอ่ะ
โชว์แล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปดูต่อไปอย่างรวดเร็วนะทุกคนเพราะเราไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
หุบหุบหุบลงมา
อ๋อขอบคุณครับไม่ค่อยใช้ อ่ะต่อไปคือเพลงตกหลุมรักของวินต้าตกหลุมรักคือเพลงพี่หวายปะ
ใช่ใช่เพลงไหว
ใช่เพลงของพี่หวาย
แล้วขอพูดหน่อยของวินิต้า comeback ได้แล้วหนู1 ปีแล้วเพลง
มินิต้า
คือเขาเพิ่งปล่อยมา2เพลงเป็นค่ายเกิร์ลกรุ๊ปของโซโซเหมือนกันเป็นน้องสาวของ4EVE
เออเออ เออ
แล้วเพลงคนในจออ่ะล้านหนึ่งแล้วคนดูอ่ะหนู comeback ได้แล้วโซโซทำอะไรอยู่
โห ทุกคนรออยู่นะคะลูก
อ่ะแต่ก่อนเดี๋ยวเรามาดูตกหลุมรักกันก่อน
อ่าอันนี้ฉันต้องแนะนำด้วยนะว่าฉันไม่รู้จักใครเลย
เออขอสารภาพว่าจำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ
อ่าเอา อุ้ยน่ารักว่ะ
มีกี่คนนะ
สามคนสามคน
อ่า
น่ารัก
เออ
ตกหลุมรัก
อุ้ย
แค่เสียงมาก็กำนี้แล้วล่ะ
เออ เออจริตเอยอะไรเย มันได้อ่ะ
เป็นวงแบบคอนเซ็ปต์แบบแก่นแก้วอ่ะเออ
อืม
อืม
ก็อย่างนี้สิให้ได้อย่างนี้สิก็ชอบมายุ่งมายุ่งมายุ่งกับแต่คนนี้นี่
เออแต่เพลงเหมาะกับน้องเลยนะ
อืมเข้ากับน้อง
ก็ชอบมาเตือ ก็ชอบมาให้จ้ะก็ชอบมา ring a ring a ring like a hyena ขี้โกงชะมัดยาเดี๋ยวจะก็ยักยาอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่เอาสิคนมันคิดมาอย่างนี้ก็แย่เด้อย่างนี้ก็เหงาเด้เราให้มาคิดจะทำไมก็รับผิดชอบหน่อย
เออ แต่ชอบที่คนนี้น่ารักอ่ะ พี่หนู
มันดูแก่นแก่นเนาะ
เสียยิ่งใกล้
จริง
มันดูแก่นแก่นดูสนสน
เออเออ
เออ
เออมันดูซนมันดูซน
จริง
คิดถึงเธอ ยิ่งใกล้เป็นอะไรที่
feel แบบว่าหน้าร้อนหน้าใจตรงนี้เราเริ่มหนาวกันแล้ว
ใช่
หนาวแล้วแหละ
และอีกไม่กี่วันก็จะหมดหนาวแล้วนะเพราะว่าเขาบอกว่าไปไว
<laughs>
จะกลับมาร้อนแล้ว
คือ
น้องคนนี้น่ารักอ่ะ
เออ
เอ้ย
น้อง
ความแบบว่าบัตรผม
น้องคนเนี้ยเออ น้องคนนี้น่ารักอ่ะ
ดูเป็นหมวยอินเตอร์เนาะ
เออน่ารักมากเลยอ่ะ
หมวยแซ่บ เฮ้ยเพลงน่ารักทำดีอ่ะ
ก็คือยังคงความแบบว่าคลาสสิกไว้แต่ว่ามาเรียบเรียงใหม่
เออ ใช่
ดีนะเขาทำดีเลยอ่ะ
ใช่
ชอบเธอ
เออน่าร
เออั
ก
ตกหลุมรัก
อุ๊ยคือดีแบบเสียงดีอ่ะ
อืม
เสียงมันแบบ
มันกล้องในหูเลยอ่ะ
เออ
ก็มาอีกแล้วนะ
เอ้ยน่ารัก
เออ
ฉันชอบคนนี้
เออน่ารัก
อ้าวไม่ทับลายเลยค่ะ
เออจริง
<laughs> ไม่ทับลายค่ะตรงนี้
คิดกูชะมัดยาเดี๋ยวจะก็ยักยาอย่าทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่เอาสิคนมันคิดมาอย่างนี้ก็แย่เด้อย่างนี้ก็เหงาเด้เราให้มาคิดจะทำไมก็รับผิดชอบหน่อยเสีย
เออ เออน่ารัก
เนี่ยโซโซคุณมีของดีอยู่อะคุณ comeback ได้แล้ว
ใครเป็นแฟนคลับวินิต้ามาขายได้นะคะในคอมเมนต์เดี๋ยวจะไปตอบอยากรู้ว่าใครเป็นใคร
เออน่ารักอ่ะ
คือแบบขี้เล่นแบบเล่นกล้องกันทุกคนเลยอะ
ตกหลุมรัก
น่ารัก
จริง
น่ารักมากเลยอ่ะ
อย่ามาทำ
ฉันกลัวนะไง
เออ
เออน่ารัก
ดูเป็นยีเหมียวอ่ะ
ถ้าปล่อยตอนช่วงหน้าร้อนน่าจะแบบ
จริง
เข้าอ่ะ
อันนี้เขาปล่อยมานานยังนะสักพักนึงแล้วปะ
เพิ่งไม่กี่วันก่อนเอง
อืม ไม่เป็นไรประเทศไทยร้อนทั้งปีค่ะปล่อยได้
<laughs>
อนุญาต
อนุญาต
ก็คือร้อนร้อนมากแล้วก็ร้อนชิบหาย
จริง
จะดูไปไหนครับจะดูไปไหนครับจะไม่แยกเขี้ยว
วู้
ดีอะเนี่ย
ใส่แล้วเล่นผมไปอยู่ที่ไหนครับเนี่ยยกมือบอกว่ายอมครับครับ
อืม เฮ้ยเท่อะ เอาอยู่มาก
ทำถึง
จริง
เธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันอย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไง
เชื่อว่าทุกคนลองได้
ใช่
บอกตรงตรงเธอนะเธอ
โอ้
เออ
น่ารัก
ก็ feel จะซิต้านะ
อืม
สวยเลยอ่ะ
ก็คือพอคนฟังเพลงเนี้ยคนจะแบบว่าไม่แบบว่าตกหลุมรักแล้วแบบไปรอบที่ร้านแล้วนะ <laughs> เพราะว่า
เออ
เราจะกลับมาตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวกันอีกครั้งหนึ่ง
ตกลงรักขึ้นไม่ไหว
จริง
เสื้อผ้าก็ดีอ่ะ
ใช่
อืมเสื้อผ้าหน้าผมดีอ่ะ
มันส่งทั้งคนทั้งคลิปเลยอ่ะ
เออแสบแก่นแก
เออ
ปล่อยหวาน
้ว
อุ้ยมาแนะนำด้วยนะฉันชอบว่าน้องน่ารักอ่ะ
ชอบอ่ะ ตรงเนี้ยชอบไม่ซ้ำกันเลยเนี่ย
จริง
น่ารัก
โอเคก็จบไปอีกคลิปนึงละทีเนี้ยไฮไลท์เพลงที่เราค้างไว้เมื่อกี้
เอาล่ะ เยี่ยม ที่เราตั้งตาดู
เพราะว่าเออมัน
เดินลงมา
เรียกได้ว่าตัวลูกเป็นกลุ่มตัวลูก
นู่นนู่น
ของเซ้ง
ก็คือเพลงแค่ที่รักโดยน้องอาอายน้องแทดแล้วก็ ErWin
อ่า
เรียก ErWin แบบ ErWin เลยนะ <laughs> แล้วก็น้องอาอายน้องแทดก็คือไปเลยอยาก
แบบ
ไปเลยค่ะ
ดูแล้ว
ไว
น้องแทน
ๆเรามาพอดูอยู่แล้วงานนี้
อาอายคือ main ฉันใน4EVE เลยอ่ะ
น่ารัก เอาอะเห็นนะอาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ErWin อ่ะ look แบบกวินอ่ะ
จริง
อันนี้ดี
เออ
มัมหมี มัมหมีสุด
แรปเปอร์
มัมมี่จงหมดไป
ๆมัมหมี
ไม่มีทาง
น่ารักน่ารัก
อุ้ยเสียงอะไร เอามาละโอ้ยยายหนูน่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ของดีนี่หว่า กลุ่มนี้แบบ
ว่าแล้วกรุ๊ปตัวลูก
ปัง
เออเลิศอ่ะ
ถูสุดว่ะ
โอ้
น้องไทยกับอายได้ร้องเพลงเดียวกันอ่ะเออ
เฮ้ ย
ErWin ก็คือแบบอินเตอร์เวอร์
เหมือน เหมือนพี่น้องอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรน้องพิตากับเด็กคนนี้เหรอ
เออ
อ๋อ
เอ้ย
ไอ้ยา
น่ารัก
โอ้ยเสียงอายอ่ะ
โอ้น่ารักอ่ะ
น่ารัก
เอ้ย
เสียอาการเลยเมื่อกี้
ไม่มีแล้วนะคนที่โดนสาวหลอก
เสียอาการเลย
เออใครจะดูอ้ายอาจจะแบบว่าหลอกแทนก็ได้
โอ้
เสียอาการเลย
เออ เมื่อกี้เสียอาการจริง
เสียอาการจริง
สีชมพูน่ารักมากหนู
ไม่จบไม่หายไม่ตายละตินสุด
แล้วแท้ใส่แว่นอ่ะ
ๆเออน่ารักอ่ะ
โอ้ยรองเท้าน่ารักมากเพิ่งเห็น
ตายแล้ว เออคอมเมนต์กันแล้วเว้ยที่พี่ซินกับโนบิตะ
หรือเป็นชุดเซนโยวะ ไม่รู้อะ
สีเขียวใครใส่อ่ะ
สีเขียวก็ซีโนใส่
เออ ปกติเซนโอใส่ใช่
โอเมโบเนี่ย
เอ
วู
เฮ้
อ
ยโอ๊ยตายแล้วคุณเจ้า
้ ว้า ย ว้าย
ตกใจ
ตกใจ
น้องฝรั่งโอ้ยอันนี้ก็แซ่บ
โอ้ ยนางฟ้าของพี่โอ้ย
สวยมากวู้ เลิศ
โอ้ยตายแล้วคุณพระ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แอตลาสโตเร็วไปป่ะหนู
โตเร็วเกิน
อุ้ยชุดน้องไอน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้น่ารัก
เข้าไว้เข้าใจอ่ะ
โอ้ยน้องน่ารักมา
โอ้ย
ก
ต้องไปเปิดในความโชคชัยแล้วล่ะ
เปิดให้วัวฟังวัวจะได้อารมณ์ดี
เปิดได้
เออจริง
คนก็ฟังได้ความโชคชัยก็มีคนหนู
เออ น่ารัก
โอ้ยแทนนี่น่ารักอ่ะโอ้ยก็น่ารักน้องไอก็น่ารักเลย
น่ารักอ่ะ
เออ
ชอบอันนี้อ่ะชอบเซตชุดหนังชอบเซตชุดหนัง
เท่อะ
เออ
โอ้ยน้องไอยิ้มสวยเกินใจพี่
น่ารัก เมโลดี้น่ารักนะ
ชุดดำก็ดี
อืม
เออเมโลดี้น่ารักมากเลยอ่ะ
อ่ะเอา
แต่ชอบเซตนี้อ่ะ
เออ
น่ารัก
อันนี้น่ารักเนี่ยดูดิเซตหนังน่ารัก
เออ
บาร์บี้กับเคนปะเนี่ย
สวย
เออ feel
โอเค
โอ้ย
จบไปแล้วทุก
น่ารักอ่
น่ารักมากเลย
คน
ะ
อ่ะเสียอาการ
เป็นการปิดจ
น่ารัก
<laughs> เสีย
บที่แบบ
มาก
อาการ
ชอบทั้งสามเพลงเลยอยากแบบดู
โอ
จริง้
เพลงอื่นๆแล้วทุกคน
อันนี้จะมา
เรามี 10เพลงใช่ปะ
มันจะมี10เพลงแล้วตอนเนี้ยเขาจะปล่อยทีละสามสามแล้วก็
อ๋อ
อืม
สี่อย่าง spoil ไปไว้นิดนึงว่า
อืม
4EVE อะร้องมีอีกไหม
โอ้
จริงเหรอ
ที่บ้านเธอมีอีกไหมมีอีกไหม
โอ้ย
ไม่ไม่เออ
อยากรู้มากถ้าใครอยากให้เราดู <laughs> คอมเมนต์
คอมเมนต์มา
มาแล้วก็ชวนเพื่อนมาดูเยอะ
ถ้า ใช่ถ้าคลิปนี้ยอดวิวเยอะมีคอมเมนต์เยอะเจอกันใหม่แน่นอนบอกเลย
ๆไม่งั้นฉันต้องไปดูคนเดียวนะทุกคน <laughs> ฉันเหงา
ก็จะไม่มี react นะคะถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติว่า
เออ
วันนี้เราพูดผิดตรงไหนหรือว่าอยากขายเมนใครสามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะแล้วก็ฝากคลิปต่อไปของเราด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย